สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ออยอยู่ดัมซิ่งครับ วันนี้ครับมาดูครับแมคโครครับ แมคโครย้ายไปขุดที่อื่นครับ ตัวนี้เป็น Hino profia ครับ เป็นสิบล้อหัวลากครับ ยี่สิบสองล้อครับ หางโรเบต มาคนแมคโครตัวนี้จะเป็น Kobelco สองหนึ่งศูนย์ครับ Kobelco สองหนึ่งศูนย์ครับโอ้ตอนนี้กำลังเอาบันไดลง ทีมงานหอจกครับสวยที่สุดครับ ตัวนี้เป็น Kobelco อาริยะ ย้ายย้ายบ่อครับตัวนี้ การทำงานของไมโคร มาดูกันครับ เอส เค สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี ตัวนี้เป็นคันใหญ่ครับ บุกี้ใหญ่ ย้ายไปไหนอีกครับนี่
บ้านไม่เดี๋ยวบ้านทางต้นเจริญ
อ๋อ
ผมก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
ไปเบิ่งงานมา
ครับ ไอตัวนี้รุ่นไหนพี่รุ่นสิบใช่ไหม
สองร้อยสิบ
ไม่ไม่รุ่นรุ่นมาร์คสิบใช่ไหม รุ่นสิบ โอ้เร็วจริงแหละเมื่อกี้ก็ใหญ่เลย เอส เค สองหนึ่งศูนย์ครับ แอล ซี เคลียร์ครับพอดีบิดตัวครับดิน ลอยขึ้น มาดูกันครับว่าเขาจะทำยังไงครับ น่าจะเดินขึ้นเลยครับทีนี้ ขึ้นดิบเลยครับพี่น้อง ไปแล้วครับ ครับขึ้นดิบๆเลยครับ มาดูกัน อ๋อ ใจเย็นดูเว้ย โอ้ลอยครับลอยครับน้องอ่าลงแล้ว ตัวนี้เป็นหางโรเบตครับมาจาก I ไอ เอ เอ ทัน ครับศูนย์ หก หนึ่ง สอง สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่งครับ ส่วนหางนี่ก็เป็นไฮดรอลิกไฟฟ้าครับใช้ระบบไฮดรอลิกไฟฟ้า ดึงดึงขึ้น มาดูกันครับเดี๋ยวยกหางให้ดูครับพี่น้อง ครับยกหางแล้วครับ ปาดปุ๊บอ่าสุด แล้วก็ ขึ้นอีกข้างครับ ก็ของโซ่ครับ ของโซ่ ใจมากเลยครับตัวนี้ น่าจะเป็นรุ่นสิบ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ไปแล้วครับพี่น้อง ย้ายไปที่ใหม่ครับพอดีที่ตรงนี้มันเสร็จแล้ว ไปครับโชคดีครับ ไปแล้วครับ ก็ติดตามชมคลิปตอนต่อไปกับออยดัมซิ่งครับ